สวัสดีค่ะแม่ผึ้งร้อยเป็ดไลฟ์ค่ะ วันนี้แม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมาทำไก่บ้านต้มน้ำปลากันนะคะ เดี๋ยวเรามาชมวัตถุดิบกันเลยเนาะว่าไก่บ้านต้มน้ำปลาของแม่ผึ้งวันนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ วัตถุดิบของเรานี่ก็จะเป็น ตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมหอม ส่วนนี้ในจานนี้แม่ผึ้งจะยัดเข้าไปในตัวไก่นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่เราจะลงในหม้อต้มนะคะ ก็จะมีตะไคร้ทุบหั่นเป็นท่อนเนาะ มีน้ำตาลปี๊บก้อนนึงนะคะ ใช้ไม่เยอะเนาะ ไก่เรามีแค่ตัวเดียวตัวเล็กเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นขมิ้นตำนะคะ พอพอไม่ต้องให้ละเอียดมากเนาะ เราจะใส่ลงไปในหม้อเพื่อให้เพิ่มสีสันของไก่นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นรากผักชีข่าแล้วก็ใบมะกรูดเนาะ แล้วก็ใบเตยแล้วก็กระเทียมนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นรสดี เกลือแล้วก็น้ำปลา นี่ก็ ไก่บ้านของเราขาดไม่ได้เลยก็คือไก่บ้าน ตัวไม่ใหญ่เนาะแม่ผึ้งกินสองคนน้องบีม ถ้าเราต้องการตัวใหญ่ๆก็ตามใจเราเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมวิธีทำไก่บ้านต้มน้ำปลาของแม่ผึ้งไปพร้อมๆกันเลยค่ะเพื่อนๆไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะ เอาสมุนไพรในจานนี้ยัดเข้าไปในตัวไก่เลยนะคะ อันดับแรกเราก็ นี่ไก่ก็เราล้วง ข้างในออกแล้วเนาะ โอ้ย เอาหอมกระเทียมนะคะ ยัดเข้าไป เพื่อให้ไก่เขาหอมข้างในตัวไก่เนาะ กรอกเข้าไปเลยจ้า แล้วก็ตะไคร้นะคะ ยัดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดเนาะ สี่ห้าใบ แล้วแต่เรา ชอบเลย ก็ แบบนี้เนาะ ส่วนข้างในเดี๋ยวเราก็ค่อยเอาไปลงในหม้อต้มนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเนาะ เขาคงไม่ออกมาหรอก แบบนี้นะคะ ในส่วนของน้ำต้มแม่ผึ้งก็จะใส่น้ำครึ่งหม้อ ก็เรากะดูหม้อที่ กะใส่น้ำว่าประมาณไหนที่จะท่วมตัวไก่เราเนาะ ไก่ตัวเล็กตัวใหญ่ก็เลือกหม้อตามใจเลยนะคะ ส่วน เราก็จะใส่ ตะไคร้ เอขมิ้นตำเนาะใส่ไปเลยจ้า รากผักชีใบมะกรูดแล้วก็ข่าเนาะ ใบเตยแล้วก็กระเทียมนะคะ น้ำตาลปี๊บจ้า หนึ่งก้อน ผงปรุงรสครึ่งช้อนเนาะ เกลือนิดหน่อยนะคะ ที่สำคัญก็คือน้ำปลา ไก่ต้มน้ำปลาก็ต้องมีน้ำปลาเนาะแม่ผึ้งจะใส่ลงไปประมาณ หนึ่งทัพพี สองทัพพี สองทัพพีครึ่งเนาะแม่ผึ้งจะใส่ไม่เยอะนะคะ เราจะต้มน้ำให้เดือดเต็มที่เลยเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ไก่ลงไปนะคะ น้ำเดือดแล้วจ้า น้ำเดือดแล้วเราก็ ใส่เครื่องใน แล้วก็ ตัวไก่ของเราเนาะใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ กะว่าให้เขา เดือดไปสัก ทีละ ต้มประมาณจนกว่าจะเปื่อยนะคะประมาณ สี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงถ้าไก่เขาเหนียวเนาะ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะให้ไก่เขาเดือดไปเรื่อยๆสัก ยี่สิบนาทีก่อนเดี๋ยวเราจะมากลับข้างกันนะคะแม่ผึ้งต้มไก่ผ่านไป สิบห้านาทีเนาะยังไม่ถึงยี่สิบนาทีนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ จะมาตะแคงข้างอีกข้างหนึ่งเนาะ นี่นะคะ ไก่เขาไม่เหนียวเท่าไหร่เนาะเขาเป็นไก่อ่อนเนาะไม่แก่มากเท่าไหร่ คงจะต้มไม่นานนะคะ ไก่เขาเริ่มจะเป็นสีเหลืองมากขึ้นเนาะเพราะว่าในน้ำเรา มีขมิ้นเนาะ ถ้ามีฟองก็ช้อนฟองนะคะแต่ ไก่แม่ผึ้งไม่เห็นมีฟองเลยนะคะ เพราะว่าแม่ผึ้งล้างสะอาดซื้อมาแล้วก็ล้างหลายรอบมากแล้ว ต้มไปเรื่อยๆต้มไฟไม่ต้องแรงมากเนาะต้มไฟปานกลางนะคะ ก็ไม่อ่อนมากเท่าไหร่ก็ปานกลางแค่เดือดสักประมาณนี้เนาะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเรามาพลิกกันอีกเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูไก่กันว่าเป็นยังไงนะคะ ปิดฝาหม้อแบบแง้มๆเอาไว้แบบนี้นะคะไม่ต้องให้เขาปิดมิดชิดเนาะ เดี๋ยวเรามาดูไก่อีกนะคะเป็นยังไงกันแล้วไก่ของแม่ผึ้ง โอ้ เราจะพลิกกลับ ด้านไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าเขาจะสุกทั่วนะคะ น้ำก็ แห้งลงจากตรงนี้เนาะ เครื่องในก็สุกแล้วเครื่องในสุกไม่ยากแต่ก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ไก่เขาดูจะ ไม่ค่อยเหนียว ไก่เริ่มสีเหลืองชัดขึ้นเรื่อยๆนะคะ หนังเขาออกมาแยกออกมาเพราะว่าไก่เขาไม่ค่อยแก่เนาะ เอาข้างหัวให้สุกหน่อยเอาแบบนี้ จะต้มแบบนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไก่กันค่ะ นี่นะคะ ไก่ของแม่ผึ้ง ไก่เขาเริ่มจะสุกแล้วนะคะ อันที่จริงเขาก็สุกแล้วค่ะ แต่ว่าเขายังไม่ค่อยเปื่อยเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเรามาพลิกไก่กันอีกนะคะ เราพลิกไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าเขาจะสุกเนาะ โอ้ย หนังถลอกแล้วข้างนี้ ต้มไปเรื่อยๆเลยค่ะ ต้มจนกว่าจะมั่นใจว่าเปื่อยกินอร่อยนะคะ แล้วแต่คนชอบเลยเนาะ ชอบเปื่อยมากน้อยแค่ไหนก็ตามใจเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ผึ้งต้มท่านี้ไปก่อนนะคะ ระหว่างที่เรารอไก่แล้วเราก็จะไปตำน้ำจิ้มกันจ้า ปิดฝาก่อนเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของน้ำจิ้มนะคะ นี่ก็เป็นต้นหอมผักชีซอย นี่เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ นี่เป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ แม่ผึ้งไม่ได้ใช้น้ำมะนาวเนาะ นี่เป็นกระเทียม พริกชี้ฟ้าแดง พริกชี้ฟ้าเขียว แล้วก็น้ำปลาผงชูรส แล้วก็เราก็จะเติมน้ำน้ำซุปไก่ที่เราต้มลงไปนิดหน่อยเนาะ เราก็จะเติมน้ำต้มสุกไปด้วยนะ
เดี๋ยวเรามาตำน้ำจิ้มกันจ้า พริกชี้ฟ้าแดงพริกชี้ฟ้าเขียวเนาะ กระเทียม เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามใจชอบเลยนะคะ
ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะจ๊ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ชอบหวานมากหวานน้อยก็แล้วแต่เลยจ้ะ ใส่น้ำตาลทรายก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงน้ำจิ้มกันเลยนะคะ แม่ผึ้งจะใส่น้ำซุปที่ต้มไก่ไปนะคะ สักสองช้อนเนาะ น้ำเขามีความเค็มอยู่แล้วนะคะ เราอย่าเพิ่งใส่น้ำปลาเด้อ ชิมก่อนนะคะ ส่วนน้ำมะขามเปียกก็จะใส่ไปสักสองช้อนเนาะ เปรี้ยวนะคะ นี่แม่ผึ้งไม่ได้ใช้น้ำมะนาวนะคะ แล้วแต่ใครจะใช้นะคะ อืม ไม่ค่อยเปรี้ยวอีกนิดนึง หวานแล้วนะคะ แม่ผึ้งเพิ่งใส่อะไรนะ น้ำตาลปี๊บ ลืม เขาไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่นะคะ เติมน้ำปลาไปนิดนึง แล้วก็ ผงนัวนะคะนิดหน่อย ตามความชอบเลยจ้า สุดท้ายก็ต้นหอมผักชีแม่ผึ้งก็เอามือหยิบเลยนะคะ โอ้ ล้น นี่นะเสร็จแล้วนะคะน้ำจิ้ม แซ่บแน่นอนค่ะ ชิมอีกทีนึง อืม ไม่เปรี้ยวแปล้น นัวแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะไปดูไก่กันเลยว่าสุกหรือยังพอกินได้แล้วหรือยังเนาะ
ไก่จ้า
ตอนนี้แม่ผึ้ง เปิดแฟลชแล้วนะคะเพราะว่ามืดแล้ว ต้มตั้งแต่ ห้าโมง กว่าจนตอนนี้ ได้เวลาอันสมควรที่ไก่ของแม่ผึ้งจะสุกแล้วนะคะ หนังเขา ถลอกเลย อืม สุกแล้วค่ะ สุกแล้วเนาะ ดูค่ะดูไก่ดูขาเขาจนเปื่อยหมดแล้ว น่องเขาจนเปื่อยหมดแล้วนะคะ ใส่จานกันเลยค่ะ นี่ นี่นะ เราไปตักใส่ แต่งจานกันเลยค่ะ มาค่ะ ไก่ต้มน้ำปลารสเด็ดนะคะของแม่ผึ้งนะคะไก่บ้านเนาะ คราวที่แล้วก่อนนู้นแม่ผึ้งทำเป็นแบบสูตรของไก่เนื้อไก่พันธุ์นะคะแต่วันนี้แม่ผึ้งทำเป็นแบบสูตรของไก่บ้านต้มน้ำปลานะคะ มากินด้วยกันจ้าเพื่อนๆจ้าแม่ผึ้ง เรียกเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะทุกบ้านทุกช่องเลยเนาะ แม่ผึ้งจำได้ใครก็เรียกเลยนะคะ นี่เนาะแม่รัตนะคะแม่รัตกินแซ่บแบบบ้านๆนะคะ คุณหนุ่มนะคะมากินกับแม่ผึ้งนะจ๊ะไอเสียงเด้อไอเสียงไอเสียงผ้ากินจ้า น้องออฟ สาวอำนาจอเมริกานะคะน้องแอมสาวสกลชาแนลนะคะพี่ลาตีนะคะพี่ลาตีปรัชญาชีวิตอยู่มอเนาะมากินกับแม่ผึ้งนะคะน้องหนูขาวฟินแลนด์นะคะช่วงนี้กำลังเรียนเนาะเงียบเลยเนาะพี่ผึ้งคิดถึงนะคะคิดถึงเพื่อนๆทุกคนทุกบ้านทุกช่องนะคะแม่ผึ้งจะ เข้าไปเยี่ยมชมเพื่อนๆทุกบ้านเลยเนาะช่วงนี้แม่ผึ้งก็ไม่ค่อย ไอแบบว่างานเยอะอยู่เนาะงานแม่ผึ้งเยอะนะคะก็จะพยายามไปเยี่ยมเพื่อนๆทุกคนทุกบ้านเลยเนาะ วันนี้แม่ผึ้งร้อยแปด Life ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ผึ้งร้อยแปด Life ด้วยนะคะมาค่ะเพื่อนๆกินไก่ต้มน้ำปลากับแม่ผึ้งเด้อมาค่ะกินข้าวด้วยกันนะคะ มาค่ะวันนี้ก็ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆแม่ผึ้งก็ได้ฉีกไก่มาแล้วนะจ๊ะ ข้างในเขาก็จะมีตะไคร้ใบมะกรูดเนาะ เดี๋ยวแม่ผึ้งก็จะมาชิมให้เพื่อนๆดูสักคำหนึ่งนะ อือหือ ไก่ ไก่บ้าน เปื่อยกำลังดีค่ะ นี่นะ แม่ผึ้งจะชอบตักน้ำจิ้มแล้วก็คลุกกับข้าวเลยใส่น้ำเยอะหน่อยเนาะ จะได้ตักราดข้าวนะคะ อือหือ เอาคนรอจะชิม อืม ใครคะ โอ้ คนอ้วนของเรานั่นเอง สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
<laughs> เหงื่อแตกเหงื่อแตนนะคะ <laughs> ออกกำลังกายมาใช่ไหม เลยเอาน้องบีม เราไปทานข้าวกันจ้า มาค่ะเพื่อนๆ ไปกินข้าวด้วยกันจ้า